สวัสดีครับชาวอยู่เพื่อกินวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ซอยสุขุมวิท 33 นะครับมาดูคาเฟ่ที่เก๋ไก๋น่ารักแล้วก็อาหารอร่อยมากๆทีเดียวนะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านนั้นเนี่ยเป็นคนดังที่ผมคิดว่าทุกๆคนก็คงรู้จักกันนะครับแต่ไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงถนนสุขุมวิทคงจะทราบกันดีว่าถนนแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งธุรกิจการค้าที่สำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับร้านอาหารมากมายก็ถูกเปิดขึ้นบนถนนแห่งนี้ซึ่งแต่ละร้านก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ร้านที่เราจะพามาในวันนี้นะครับเป็นร้านที่เปิดใหม่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มเท่านั้นนะครับที่สำคัญราคาอาหารไม่แพงรสชาติอร่อยแต่ก่อนที่เราจะไปชิมอาหารกันนั้นนะครับเราไปพูดคุยกับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะเจ้าของร้าน Brainwake Cafe กันก่อนดีกว่าครับ
จุดเริ่มต้นก็คือเมื่อปีที่แล้วผมคิดว่าเอ๊ะเราก็น่าจะมีอะไรที่เป็นของเราเอง ผมมีเพื่อนที่เป็นเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือ มีคนที่ชอบทำอาหาร นะครับ แล้วก็แน่นอนชอบดื่มกาแฟ เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว ก็เลยเรามาลองทำ ร้านอาหารคาเฟ่ ร้านกาแฟ แต่ว่าร้านกาแฟที่พิเศษคือมีอาหารเช้าทั้งวัน all day breakfast แล้วตอนเที่ยงก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มีไข่กระทะ มีอะไรที่หลากหลายรูปแบบที่เอาของที่เราชอบทาน ที่ฝรั่งเขาเรียก comfort food คืออาหารทานแล้วสบายใจ ก็มาลงตรงนี้ แล้วก็ทดลองทำกัน เมื่ออยู่เองก็มีความรู้สึกว่าเราต้องตกแต่งหรือ ทำให้บรรยากาศเหมือนกับเป็นบ้านเรา นะครับ แล้วผมก็คิดว่าลูกค้าก็อยากมานั่งในบรรยากาศที่สบายๆ เป็นกันเองเหมือนอยู่บ้าน แต่ก็มีอาหารอร่อยๆทาน ร้านกาแฟร้านอาหารมันเป็นที่สังคมไทยมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมก็เลยตั้งชื่อว่า Brain Wake Brain Wake ก็คือกระตุ้นสมองทำให้สมองตื่น มันก็พอดีเข้าล็อก เพราะกาแฟก็ทำให้สมองตื่น อาหารอร่อยๆก็ทำให้สมองตื่น เห็นว่ามีร้านจักรยานเป็นส่วนหนึ่ง ออกกำลังกายก็ทำให้สมองตื่น เพราะฉะนั้น Brain Wake ก็จะเป็นที่ที่ถ้าเกิดคุณมา จะชอบอะไรก็ตาม จะทำให้สมองตื่นได้ เราเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงทุ่มเพราะฉะนั้นที่เรานำเสนอหลักเนี่ยก็จะเป็นเมนูสำหรับอาหารเช้า แล้วก็กลางวันเข้าช่วงบ่ายๆแก่ๆได้ นะครับเรียกว่าเป็น all day breakfast ก็คือกินอาหารเช้าได้ตั้งแต่เช้า 7 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งแต่ขณะเดียวกันผมบอกเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นร้านคนไทยอ่ะ เราจะขายแต่อาหารฝรั่งแน่นอนตรงแถวนี้ก็ดีเพราะมีทั้งฝรั่งมีทั้งญี่ปุ่นอยู่แต่ผมก็อยากให้มีกลิ่นอายหรือมีจานเด็ด ของคนไทยผมก็เลยคุยกับพรรคพวกที่เป็นเพื่อนๆอยู่อีสาน ทำไข่กระทะกันก็ทำไข่กระทะมาเป็นตัวชูโรงสำหรับช่วงอาหารเช้าในขณะเดียวกันผู้ถือหุ้นคนหนึ่งคุยกันมานานแล้วว่าอยากเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ร้อนซึ่งอร่อยแต่ว่าอยากจะให้เข้ามาสู่ บรรยากาศที่ นั่งติดแอร์ทันสมัยหน่อยนั่งสบายหน่อย แต่ก็คงราคาที่ไม่แพงไว้ตรงนี้ก็เลยมาร่วมลงทุนกันแล้วก็เลยทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็เลยเป็นร้านที่เหมือนกับทุกคนมาได้ นะครับแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งกันสบายๆแล้วกินอาหารอร่อยๆ ครับก็ฝาก Brainwake Cafe and Cycle นะครับเราเป็นทั้งร้าน กาแฟร้านอาหารเป็นคาเฟ่ที่มีเมนูหลากหลายแล้วก็พ่วงด้วยมีร้านจักรยานซึ่งเราให้บริการกับนักปั่น นะครับที่มาแวะ ชมสินค้าของเราแล้วก็มาแวะทานด้วยร้านของเราเปิด 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดอยู่ท้ายซอยสุขุมวิท 33 ครับมาสุดซอยเลี้ยวซ้ายและชิดขวาเลยครับเข้าเวิ้งที่โครงการ 27/1 ครับขอเรียนเชิญนะครับ
นี่ผมก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านที่ชื่อว่า Brainwake Cafe แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นคงเมื่อกี้คงได้ฟังจากคุณสุรนันท์ไปบ้างแล้วว่าที่มาที่ไปของร้านเป็นยังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยเข้ามาความรู้สึกแรกเลย ไม่เหมือนร้านอาหารหรือไม่เหมือนคาเฟ่ไม่เหมือนร้านกาแฟนะครับเหมือนมาบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนที่แต่งด้วยความเก๋ๆนะครับมี ห้องสมุดนะฮะมีโทรทัศน์ แถมยังมีร้านจักรยานอยู่ในนี้อีก บรรยากาศเนี่ยเป็นทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังมาบ้านเพื่อนไม่ได้มาร้านอาหารเลยนะครับ อย่างที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับก็มีเมนูน่ากินอยู่หลายเมนูทีเดียวนะครับ อันแรกเนี่ยมาเริ่มกันดูเลยที่เมนูที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคนไทยทุกคนต้องชอบแล้วก็เคยกินนะครับ นั่นคือไข่พะโล้กับผักกาดดองผัดไข่นะครับไข่พะโล้เนี่ยไม่ใช่มีแต่ไข่นะครับยังมีหมูอีกนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ simple มาก อันที่สองไม่คิดว่าจะเจอในร้านกาแฟนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วก็ชามใหญ่มากทีเดียวนะครับ อันที่ 3 เป็นเมนูเหมือน breakfast นะครับก็คือไข่กระทะ แล้วก็อันที่4เนี่ยเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งวันใครมาก็ต้องสั่งนะครับ นี่คือคลับแซนด์วิชนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่อะไรรู้ไหมครับ มันอยู่ที่ราคาครับ ร้านอาหารที่เป็นคาเฟ่เก๋ๆที่อยู่สุขุมวิทเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าทุกเมนูนะครับไม่มีเมนูไหนเกิน 100 บาทเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ 60 กว่าบาทนะครับ นี่ก็คือ 80 บาท ทั้งชุดนี้รวมอาจจะมีน้ำและเครื่องดื่มต่างๆ ด้วยก็ต่ำกว่า100ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าหาไม่ได้นะครับบนถนนสุขุมวิทครับ ก็อิ่มหนำสำราญนะครับ เพราะว่าเมนูที่นี่อร่อยแล้วก็น่ากินมากนะครับ ผมก็ขอฝากไว้ว่าว่างๆ แวะมานะครับที่ Brainwake cafe อร่อยจริง ๆ แล้วก็ถูกสตังค์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับหมดเวลาแล้วผมขอลาไปแต่ว่าฝากไว้นะครับ การกินเป็นสุนทรียศาสตร์ของชีวิตเราจึงอยู่เพื่อกินครับ สวัสดีครับ